นี่ครับตอนเช้า ทะเลหมอกมองหันยังอยู่คือเก่าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย วันนี้พิเศษเราอยู่เป็ดเต็ม 12 ชั่วโมงเลย ปาตัว ทะเลหมอกมองนี่อยู่เจ็ด12 ชั่วโมงวันนี้เลยครับผมอยู่คือเก่าบ่หนีเลยตอนเช้าก็ยังอยู่คือเก่าอยู่